สบายดีเด้อ วันนี้น้องโดล้าก็ได้พาน้องกาแล้วก็น้องจุ๋มจุ้ยมาโรงเรียนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ 7 โมงแล้ว แต่ว่าคนยังบ่มีเทื่อ เดี๋ยวน้องโดล้าจะพาเลาะซะก่อนเนาะ เดี๋ยวแล้วจะเบิ่งว่ามื้อนี้ได้เรียนหรือบ่ ถ้าบ่ได้เรียนก็ถือว่าพาเด็กๆกลับเฮือน ถ้าได้เรียนก็ให้เพิ่นอยู่นี่ น้องโดล้าก็จะเมือ ตอนแลงแม่ก็จะมาฮับเอาเพิ่นเนาะ เพราะว่าแม่เพิ่นไปรับจ้างมา เพิ่นก็ได้เอารถจักรไปเนาะ น้องโดล้าก็เลยบ่ได้มาฮับมื้อแลงนะ แต่แม่สิมาฮับแทน โอเค ไป เฮาไปเลาะเบิ่งธรรมชาติอยู่ในโรงเรียนเลย โรงเรียนหลังนี้น้องโดล้าบ่ได้ เขาเจ้าก็เคยเฮ็ดอยู่นี่เนาะโรงเรียน แต่ว่ามันบ่แม่นแบบนี้ ตอนน้องโดล้าเรียนมันจะเป็นไม้ แล้วคนก็จะหลายหลายเนาะตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้น้องโดล้าก็บ่ฮู้ว่าคนยังสิหลายคือเก่าบ่ เพราะว่ามันก็แตกต่างก่อนแต่กี้หลาย ร้านขนมเขาเจ้าก็จะมาตั้งใกล้ๆโรงเรียนเนาะ บ่ได้ไปตั้งอยู่ภาคพุ้น แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าไปตั้งอยู่พุ้นแล้ว คนก็ยังมาบ่หลายเนาะ ตอนนี้น้องโดล้าก็จะอยู่กับน้องว่าได้เรียนหรือบ่ ถ้าบ่ได้เรียนก็พาเพิ่นเมือ เพราะว่ามันก็ไกลจากบ้านเนาะ ประมาณ 3-4 หลักได้ ใส่โต๊ะไอ้กาเด้ ห้องนี้บ่
ใช่เบิดเลย
อันนี้บ่ห้องน้องกา ก็เอาหมอนมาเช็ด โอ้ ห้อง ป.3 กับ ป.4 บ่ ป.5
ป.4 กับ ป.5
ป.4 กับ ป.5 โอ้ คนน้อยแท้เนาะ คนน้อย บ่คือตอนน้องโดล้าเรียนเนาะ คนบางทีก็ได้แยกห้องเลย เพราะว่าคนหลาย
โต๊ะหนึ่งห้าคน
โต๊ะหนึ่งห้าคน
อันนี้โต๊ะหมู่ อันนี้
เออ โต๊ะหนึ่งห้าคน เบิดเดียวอยู่บ่นี่
เบิดเดียวอยู่
ว้า โต๊ะสั้นๆนี่ก็ห้าคนบ่ น้อยๆนี่ก็ได้นะ
น้อยๆนี่สาม
สาม โต๊ะยาวละห้าคน แต่ว่าตอนเอื้อยเรียนนี่ ห้องหนึ่งนี่นั่งห้าคนนี่ โต๊ะนี่ แต่ว่าเต็มห้องเลย บ่ได้ว่าแยกแบบห้อง ป.5 กับ ป.4 เด้อล่ะ แตกต่างกันหลายเนาะ
ห้องนอกเขาเก็บไม้
แต่ว่ายังบ่ทันแล้วเนาะโรงเรียนนี่เนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็หากะเฮ็ด มีคนมาช่วยเหลือหรือบริจาคเนาะ ทางนอก อันนี้จะเป็นบัตรกดผ่านใน ที่น้องโดล้าอยู่ก็จะเป็นบัตรกดผ่านนอก แต่ว่าบ่อนนั้นน้องตอนนั้นน้องโดล้าก็ยังเคยไปลินอยู่เนาะแถวนะ บ่อนกงไม้ใหญ่นั้น พากันไปกินข้าวอยู่พุ่นล่ะ ไปปู สาดไปกินข้าว มันห่มดีแถวนั้น เพราะว่าอยู่ บ่อนโรงเรียนน้องโดล้าอยู่มันจะผนังมันจะบ่ค่อยดีเนาะ มันจะปูแต่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วแบบ ปล่อยโปร่งโปร่งใสเลย
ตอนนั้นแหละเป็นไม้
แม่น
ละอันนี้เขาไม่ได้ปูเขาดิน
เขาเอาไม้เขตนี้
เขาเอาไม้เขตนี้
แต่ว่าเขตนี้จะเฮ็ดแบบ
ไม้
ว่างเลยมันบ่มีไม้มันบ่มีหยังเลย
นั่งไม้นี่แหละเขา
ไปเบิ่งโรงเรียนน้องจุ๊บจุ้ยไปจุ๊บจุ้ยเฮียนห้องใด ไปนำไป ห้องไหน โอ้จุ๊บจุ้ย ฮะ ไป อันนี้จะเป็นห้องเรียนเด็กอนุบาล น้องจุ๊บจุ้ยกับ น้องซัดเอ้ย น้องแฟนตาจะยังบ่ทันอนุเสื้อนักเรียนเถื่อเนาะเพราะว่าเพิ่นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ว่าจังได๋บัดนี้ <laughs> บ่ได้เรียนไปกลับเมือ โอ้ยเนาะมาก็บ่ได้เรียนซ้ำไปกลับ พาเด็กๆกลับคือเก่า ขนมอยากก็กินเลย ขนม เพิ่นพากมาให้เนาะก็เลยให้ แฟนตาจุ๊บจุ้ยน้องซัดกามากินโรงเรียน โอ้ โอ้อันนี้ก็เห็นหมู่อันแกะกระเป๋าสิกินเพิ่นก็ดึงฮีดมาโลด
บ่ได้เอาเงินมาซื้อเนาะ
บ่ <coughs> ขนมเพิ่น <coughs> ขนมเพิ่นพากมาให้แล้วก็เลยบ่ได้ซื้อ บ่อนที่น้องโดล้าเฮียนตอนม.7จะย้ายไปเฮียนอยู่แถวพุ่นเนาะมันจะไกลอยู่นี่ประมาณ3 ลัก นั่นล่ะ บ่อนนี้จะเป็นโรงเรียนประถม มันก็จะมีอีกโรงเรียนหนึ่งอยู่นั้นอยู่พุ่นมันจะเป็นโรงเรียนบ้านโพนแคน มันก็เลยแบบถ้าเวลาเราเสังจบชั้นห้องป.5ถือ ถ้าบ่เข้าใจก็ถือแบบว่า เสังจบชั้นก็คือแบบสอบเนาะเราสอบเสังแล้วเราจะไปเจอกันอยู่หันเบิดบ่ว่าเป็นโรงเรียนบ้านโคกบ้านหินพีดบ้านโพนแคนก็จะไปเรียนอยู่พุ่นเบิด ถ้าเราขึ้นห้องม แล้วไปเมื่อบ่ ไป มาเสียเที่ยวเนาะถ้าเฮาเนาะ ไป มาบริเฮียน
มาก็มาลงคลิปเนาะ
มาถ่ายคลิปใส่เดี๋ยวก็แบบว่ามาถ่ายคลิปนะบ่แม่นว่ามาส่งเด็กน้อยว่าซะ นี่ร้านขนมจะตั้งอยู่ภาคทางญี่ปุ่น ตอนน้องโดล้าเฮียนจะตั้งอยู่ แถวนี้ อยู่ในห้างละ บนกกไม้ใหญ่นั่นเลย มันก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะเพราะว่า มันก็คือเก่ากกไม้กกตอกก็ยังคือเก่าเท่าแต่ว่าเขาเจ้ามาช่วยเหลือเฮ็ดโรงเรียนนี้ โรงเรียนนี่แหละเท่าแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงเนาะ แซ่บบ่จุ๊บจุ้ย กินให้เบิ่งหนู ขนมอีหยังเอามาเบิ่งดูทางหน้ามันคือสิแซ่บเนาะ มันโอ้นอันนี้ก็ได้ กินขนมอยู่ โอ้น ทางหน้าก็กินขนมทางหน้าก็ได้ <laughs> ไปเมื่อ ฮอดเฮือนแล้วไวปานตัดต่อ คุณแม่จะไปงานแล้วเหรอคะ ไปรับจ้างแล้วเหรอ
ตัดต่อจริงๆ
ทำอะไรกิน
จะไปการแล้ว
เฮ็ดหยังกินบ่มี
มีแต่ให้ลูกกินนั่นเครื่องที่เพิ่นฝากมาให้เป็นชิ้นแห้งบ่สำเร็จรูปนั่นเด้ดี
โอ้ my god โอ้ my god
แม่จะให้เบิ่ง
ไป เอาคือเบิดแล้วเมื่อคืนนี้คือมันยัง
ยังเอาให้
เมื่อ คืนนี้คือมันยังไม่
อยากให้ลูกหลานไปโรงเรียนพูดละน้อยพูดละน้อยเด้
เออ
อยู่ในถุงพระเจ้าเบิดเด้ ลูกก็กินอันนี้ก็ได้ละ กินน้อยมันจะบ่อ้วน
อ้วนกัน
กินได้ตอนเช้าบ่เป็นหยังเว้าซื่อๆตอนแรกแล้วกินบ่ได้
บ่ได้
สิไปเวียกก่อน
ต่อคลิปต่อหน้าคลิปเป็นนี่ขั้นอันหลังกล้องมันนะเอ้ยกินหน่อยเดียวตุ้ยนะฮั่นบ่ได้
ยันตุ้ยกูเก้าเลยซะสิไปเวียกก่อนไปรับจ้างก่อน
ไป โอเค ไป
เพราะว่าช่วงนี้หันคอไปแต่ ตอนเช้า เพราะว่าตอนแรกแบ่งเวลาให้โดล่าเพราะว่าจะได้พาโดล่าไปถ่ายคลิปถ่ายหยัง
ไป สาวจุ้ยเฮียนจบแล้วเด้อเพิ่นว่าพ่อเอ้ยว่าเฮียนจบแล้วว่ะเพิ่นมา
ไปมื้อเดียวเฮียนจบ
เฮือนเพิ่นว่าจบแล้วอ่ะสิมาถามคนเฮียนจบแล้วให้เพิ่นอ่านให้ฟัง เพิ่นก็หาไปโรงเรียนมื้อเดียว สิถามเพิ่นเนาะ เพิ่นอ่านเป็นแล้วบ่ กอไก่ฮอดฮอเฮือนนี่
อ่านเบิ่ง จื่อเอาซื่อๆ อ่านบ่ได้ดอก เอามาให้ซี้เบิ่งนี่ อ่านบ่ได้ก็จื่อเอา
ได้
แม่ไปเวียกก่อนเด้อ
ไป
ดื้อเด้อ
ข้าไปอ่านให้ฟังมึงเนาะ ให้ FC น้องจุ๊ยจุ๊ยฟังมึงเนาะ อ่านเป็นอยู่บ่ โอ้ จะเตะเขา <laughs> เล็ก
อีหล่า
กอไก่ ขอไข่ งองัว
เอาจะสูง
คอควาย
คอควาย
งองัว
จอจอก สอเสือ ชอช้าง ดอเด็ก
ยอยุง
ยอยุง ตอตา
ดอเด็ก
ดอเด็ก มาชี้มานี่
<laughs> มีการเบียน
เด็ก
อ่านใหม่ อ่านใหม่ มีการเบียนอีก อ่านใหม่ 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 กอไก่ใหม่ เอา
กอไก่ ขอไข่ คอควาย
ถูกแล้ว
คอควาย งองัว จอจอก สอเสือ ชอช้าง
อ่านดีๆ ยอยุง
ดอเด็ก
ตอตา
ตอตา ทอถุง ทอทง
ทอทุง
ทอทุง
นอนก
นอนก บอแบะ
ปอป๋า
ปอป๋า พอเพิง พอผล พอผู้ พอไพ มอแม่ ยอยา ลอลิงดา
ถูก
ลอลิง วอวี หอห่าน โอโอ ฮอเฮือน
ตบมือ เก่งหลายเนาะ ไปเฮียน ไปเฮียนมื้อเดียวก็ถือว่าโอเคละส่ำนี้ เก่งเนาะ ทักษะว่าเนาะ
ตัวนี้สิเบิ่งก่อน เด็ก
ร่างกายของข้อย
ร่างกายของข้อย
หัวของข้อย
หัวของข้อย
เฮียนส่ำนี้แหละ จึงว่าเขาบ่ต้องบ่อ่านอันนี้ หน้าที่ของหู
หน้าที่ของหู
หน้าที่ของตา
หน้าที่ของตา
จื่อเอาเด้อ
อันนี้เด้ เด้
การบัวระบัดรักษาร่างกาย
การบัวระบัดร่างกาย
การ
การ
บัว
บัว
ระบัด
ระบัด
รักษา
รักษา
ร่างกาย
ร่างกาย ອັນນີ້ເດ?
ผมและใบหน้าสะอาด
ผมและใบหน้าสะอาด นี่ นี่ นี่เด?
ตาสะอาด
ตาสะอາດ. ນີ້ເດ?
หูสะอาด
ຫູສະອາດ.
ดังสะอาด
ດັງສະອາດ.
ດຽວນ້ອງໂດລາສອນຕົວໜັງສືໃຫ້ຈຸ້ຍໆກັນເດີ. ອັນນັ້ນກະມາຮອດເຮືອນກະກິນເຂົ້າເລີຍເນາະ ບໍ່ມີການວ່າຊິຮຽນໜັງສືອີກ. ເຮືອນກະຍັງຮົກອີກຄືເກົ່າ. ດຽວແລ້ວນ້ອງໂດລາຈະ
ອັນນີ້ເດ?
ມ້ຽນຫ້ອງອີກ. ໃສ ປາກແລະແຂ້ວສະອາດ.
ປາກແລະແຂ້ວສະອາດ. ອັນນີ້
ມີເກມຊິໃຫ້ຫຼິ້ນ ຫຼິ້ນບໍ່? ເວົ້ານຳເດີ ເວົ້າຕາມເດີ. ສີແດງ.
ສີແດງ.
ສີຟ້າ.
ສີຟ້າ.
ສີຂຽວ.
ສີຂຽວ.
ກົກໄມ້ສີຫຍັງ?
ກົກໄມ້ສີຂຽວ.
ຟັງ ຟັງໃໝ່ ຟັງໃໝ່. ສີແດງ.
ສີແດງ.
ສີຟ້າ.
ສີຟ້າ.
ສີຂຽວ.
ສີຂຽວ.
ຕົ້ນໄມ້ສີຫຍັງ?
ຕົ້ນໄມ້ສີຂຽວ.
ເບິ່ງປາກນີ້ ເວົ້າຕາມເອື້ອຍເດີ. ສີແດງ.
ສີແດງ.
ສີຟ້າ.
ສີຟ້າ.
ສີຂຽວ.
ສີຂຽວ.
ຕົ້ນໄມ້ສີຫຍັງ?
ສີຜັກ.
ສີຜັກ. ເວົ້າຕາມ ຈັ່ງວ່າເວົ້າຕາມ ເວົ້ານຳຫັ້ນ ເວົ້ານຳ ເວົ້ານຳເອື້ອຍເດີ. ສີແດງ.
ສີແດງ.
ສີຟ້າ.
ສີຟ້າ.
ສີຂຽວ.
ສີຂຽວ.
ຕົ້ນໄມ້ສີຫຍັງ?
ໄມ້
ເພິ່ນຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈອັນຄຳຖາມຢູ່ເນາະ.
ເວົ້າເດີ ເວົ້າຕາມອ້າຍເດີ ເດີ ສີຂຽວ.
ສີຂຽວ.
ສີເຫຼືອງ.
ສີເຫຼືອງ.
ສີແດງ ສີແດງ.
ສີແດງ.
ໃບໄມ້ສີຫຍັງ?
ໃບໄມ້